ขณะที่ไอ้จุกกำลังนอนเล่นมือถือพลางร้องเพลงทรงอย่างแบดอยู่นั้น แม่ก็ทำลายความสุขของไอ้จุกด้วยการสั่งให้ไอ้จุกไปซื้อน้ำปลาให้แม่หน่อย ไอ้จุกรับเงินจากแม่ แต่แทนที่จะรีบวิ่งไปซื้อน้ำปลา ไอ้จุกกลับใช้แอปสั่งให้ไรเดอร์มาส่งที่บ้านแทน เมื่อแม่เห็นเช่นนั้นจึงพูดว่าทำไมไม่วิ่งไปซื้อล่ะ สั่งให้เขามาส่งให้มันเสียค่าส่งรู้ไหม ไอ้จุกเลยบอกว่าโธ่แม่ ค่าส่งแค่ไม่กี่บาท จะเสียดายทำไม เมื่อแม่ได้ยินเช่นนั้นจึงพูดว่า เอ็งเนี่ยไม่รู้ค่าของเงินเลยใช่ไหม ไม่เคยได้ยินหรอ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท ถ้าขาดหนึ่งบาทก็ไม่ครบร้อยนะเว้ย ไอ้จุกฟังก็ยังคงทำหน้ามึน แม่จึงพูดว่าข้าถามเอ็งหน่อยเถอะ ถ้าบ้านราคาหนึ่งล้าน แล้วเอ็งขาดไปหนึ่งบาท เอ็งจะซื้อบ้านได้ไหม ไอ้จุกถอนหายใจออกมา แล้วพูดว่า โอ้ยแม่ ถ้าจ่ายเงินสด เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วกับอีกแค่หนึ่งบาทเขายังไม่ยอมลดให้ ก็ไม่ต้องไปซื้อกับเขาหรอก